กองอาสารักษาดินแดนคือหน่วยงานอะไรและจัดโครงสร้างแบบใด กองอาสารักษาดินแดนเป็นนิติบุคคลอยู่ในกระทรวงมหาดไทย เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนปี 2497 มีการจัดโครงสร้างเป็นส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยมีโครงสร้างการบังคับบัญชาคือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นรองผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน และมีปลัดกระทรวงมหาดไทย และรองปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน มีอธิบดีกรมการปกครองเป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ มีรองอธิบดีกรมการปกครองเป็นรองหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ และมีผู้อำนวยการสำนักอำนวยการกองอาสารักษาดินแดนเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ และในส่วนภูมิภาคมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัด มีปลัดจังหวัดเป็นหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ และมีป้องกันจังหวัดเป็นผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายอำนวยการ มีกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัด กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภออยู่ในสังกัดส่วนภูมิภาค มีผู้บังคับบัญชาและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สังกัดอยู่ในกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดน โดยในคลิปหน้าเราจะมาดูกันว่ามีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกี่ประเภท